สวัสดีค่ะเด็กๆนะคะ เด็กๆที่น่ารักทุกคนของคุณครูนะคะ วันนี้ดูสิคะคุณครูมีอะไรมาเยอะแยะเลยนะคะ มันคืออะไรเอ่ย มันคือไข่นั่นเองนะคะ เด็กๆสังเกตไหมไข่มีตั้งสองสีเนี่ย ไข่มีสองสี เอ๊ะทำไมแตกต่างกันด้วยมีฟองใหญ่แล้วก็ฟองเล็กนะคะ ฟองใหญ่นี่คือไข่อะไรรู้ไหมคะ ฟองใหญ่นี่คือไข่เป็ดนะคะ ไข่เป็ดนะคะ ส่วนฟองเล็กสีน้ำตาลอ่อนๆนะคะตะกี้ไข่เป็ดสีออกขาวๆลูกฟองใหญ่กว่านะคะ อันนี้คือไข่ไก่นะคะ ไข่ไก่จะสีน้ำตาลนะคะ น้ำตาลอ่อนๆ แล้วก็ฟองเล็กกว่าไข่เป็ดนะคะ วันนี้คุณครูไม่ได้มาขายไข่นะคะ ไม่ได้มาขายไข่ แต่คุณครูจะมาสอนเด็กๆเรียนเรื่องการบวกนะคะ การบวกหรือการเอามารวมกันนะคะ เอามารวมกัน การบวกคือการเอาสิ่งของหรือจำนวนหรือตัวเลขนะคะ เอามารวมกันนะคะ เรียกว่าการบวก แล้วผลลัพธ์ที่ได้จะมากขึ้นมากขึ้นนะคะ คือการบวกนะ บวกจะมากขึ้น ผลลัพธ์จำนวนจะมากขึ้นนะคะ อย่างเช่น ตะกี้เด็กๆฟังแม่ไก่ออกไข่ไหมคะ แม่ไก่ออกไข่วันละฟอง ไข่วันละฟอง ไข่วันละฟองใช่ไหมคะ 1 วันได้ไข่1ฟองนะคะ 2 วันได้ไข่2ฟอง อ้าว วันที่1แม่ไก่ เอ้ย แม่เป็ดสิคะ แม่เป็ดเนาะ ไข่สีขาวนะคะ แม่เป็ดออกไข่วันแรก1ฟองนะคะ 2 วันได้ไข่2ฟองใช่ไหมคะ คุณครูเป็นคนเลี้ยงเป็ด เป็นเจ้าของฟาร์มเป็ด คุณครูก็จะเอาไข่เป็ดมารวมกันนะคะ วันที่1มี1ฟอง วันที่2มี2ฟอง ครูเอามารวมกันนะคะ เก็บใส่ตะกร้านะคะ ครูเป็นหนูน้อยหมวกแดงแล้วนะคะ จะแบกตะกร้าแล้วนะคะ ครูก็มานับไข่นะคะ เอามารวมกันใช่ไหมคะ ครูเอาวางข้างนอกก่อนก็ได้อะ วางข้างนอก 1 วันได้ไข่1ฟอง 2 วันได้ไข่2ฟอง เอ๊ะ แล้วคุณครูได้ไข่ทั้งหมดกี่ฟอง จะต้องเอามารวมกันนะคะ เอามารวมกันละ หลายคนนับได้แล้ว แต่เราจะมาช่วยคุณครูนับก่อนนะคะ เผื่อเพื่อนๆที่นับไม่ทันนะคะ ไข่เป็ดฟองที่1 ฟองที่ 2 ฟองที่3
1,
เห็นไหมคะ
2,
2 วันคุณครูได้ไข่เป็ด3 ฟองนะคะ
3,
เอ๊ะ แล้ววันที่3นะคะ
4,
วันที่3 ครูมีแม่ไก่อีก
5,
แม่ไก่กระต๊ากกระต๊ากนะคะ
6,
แม่ไก่ออกไข่ให้ครูอีก3ฟองนะคะ
7, 8,
อีก3ฟอง นี่เป็นแม่ไก่แล้วนะคะ
9,
คุณครูมีไข่เป็ด3ฟองนะคะคุณครูจะเอามารวมกับไข่ไก่นะคะ
10.
ก็คือ3บวกกับ3นั่นเองนะคะ 3บวก3ได้เท่าไหร่นะคะ เราก็เอา3แรกไว้ละ เหมือนครูสอนนับเลขครูจะสอนเอา3ไว้ในใจ ตอนนี้เอา3ไข่เป็ด3ฟองอยู่ในตะกร้าละ 3นะคะ บวกเข้าไป3แล้วนะคะ บวกอีก1เป็น4 บวกอีก1เป็น5 บวกอีก1เป็น6 เห็นไหมคะ คุณครูก็มีไข่ทั้งหมด6ฟองนะคะ นี่คือการ บวกนะคะ การบวกหรือการนำมารวมกันนะคะ เด็กๆคะเห็นในมือคุณครูไหมคะ ในมือคุณครูมีไข่ไก่2ฟอง แล้วก็ไข่เป็ด3ฟองนะคะ บางคนต้องนับในใจแต่ครูเห็นเนี่ยก็จะรู้แล้วนี่3นี่2หรือว่าบางคนจะเริ่มนับ1 2 3ก็ได้นะคะ เราจะมาเอาไข่2อย่างมารวมกันนะคะ การนับการบวกนะคะ การบวกคือเอามารวมกันครูจะนับเริ่มก่อนฝั่งนี้นะคะ ไข่ไก่นะคะ ฟองที่1ฟองที่2บวกอีกนะคะ บวกอีก3ฟอง2แล้วนะ3 4 5นะคะ คุณครูมีไข่ในตะกร้าทั้งหมดอยู่5ฟองนะคะ นี่คือการบวกหรือการเอามารวมกันนะคะ แต่ถ้าเป็นการแสดงวิธีทำบนกระดานนักเรียนดูนะคะ การบวกนะคะ2บวก3เท่ากับ5นะคะ วิธีการนะคะจะเข้าใจได้ยังไงว่า ตัวไหนเป็นตัวตั้งตัวบวกและผลลัพธ์คืออะไรนะคะ ตัวตั้งก็คือ2นะคะ2ตัวนี้นะ ตัวตั้งคือหมายเลข2การวางเลขนักเรียนสังเกตการวางเลขเราจะวางให้ตรงหน่วยนะคะ อันนี้คือหลักหน่วย เราจะไม่เขียนตัวเลขแบบ2ตรงนี้3ตรงนี้ผลลัพธ์ที่ได้5ตรงโน้นเราจะไม่เขียนแบบนั้นนะคะ เราจะวางเลขให้ตรงหลักนะคะ2บวก3เท่ากับ5ตัวตั้งคือ2นะคะ บวกด้วย3สัญลักษณ์การบวกเด็กๆดูนะคะ เครื่องหมายการบวกเขียนแบบนี้นะคะ ขีดแล้วก็ขีดลงแบบนี้นะคะ นี่คือการบวกสัญลักษณ์เครื่องหมายการบวกนะเขียนแบบนี้2บวกกับ3ได้แค่5นะคะ บางคนก็ต้องนับในใจมีอยู่2ใช่ไหมคะ2ไว้ในใจนะ แล้วนับเพิ่มอีก3 2นับเพิ่มอีก3นะ2แล้วก็3 4แล้วก็5นะคะ ผลลัพธ์ที่ได้คือ5นะคะ ตัวตั้งตัวบวกแล้วก็ผลลัพธ์นะคะ นี่คือการบวกนั่นเอง สวัสดีค่ะแม่ค้าน้อย คุณครูขอซื้อไข่ได้ไหมคะ ได้ค่ะ คุณครูซื้อไข่เป็ด3ฟองค่ะ1 2แล้ว3ฟอง คุณครูได้ไข่เป็ดทั้งหมด3ฟอง แล้วก็อยากกินไข่ไก่ด้วยอีก2ฟองค่ะ ดังๆลูก2ครบหรือยังคะ เอ๊ะคุณครูนัตตี้มีไข่เป็ดกี่ฟองคะตอนนี้ คุณครูนัตตี้มีไข่เป็ดกี่ฟองคะ2 3แล้วคุณครูมีไข่ไก่กี่ฟองคะ2กับ3เอามารวมกันนะคะ เอามารวมกันคือการเอามาบวกนั่นเองคุณครูมีไข่ทั้งหมดกี่ฟองคะ นับใส่ตะกร้าให้หน่อย 1 2 3 แล้วก็ไข่ไก่อีก 4 แล้วก็ 5 คุณครูมีไข่ทั้งหมดกี่ฟองลูก ไหนทำมือให้คุณครูดูหน่อย 5 ฟองนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ แม่ค้านาขวัญนะคะ ขายไข่ให้คุณนัตตี้นะคะ อ้าวเอาตังไป กี่บาทคะ5 บาท โอ้ยแม่ค้าขายถูกมากเลย5 บาทนะคะ ขอเสียงปรบมือให้น้องนาขวัญหน่อยนะคะ แม่ค้าใจดีสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวยสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย